สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ฟังแล้ว Get Hear and Get It พื้นที่ที่เราจะพาคุณฟังแนวคิดดีๆ แบบเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เพราะทุกความเข้าใจดีๆ อาจเปลี่ยนทั้งวัน หรือทั้งชีวิตของคุณได้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังแล้วเก็ตกันเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ เป็นหนังสือที่คลาสสิกมาก ๆ หลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว How to Win Friends and Influence People หรือชื่อไทยก็วิธีชนะมิตรและจูงใจคนของเดลคาร์เนกีค่ะ ถึงจะพิมพ์มานานมากตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่แบบว่าหลักการหลายอย่างก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ
ใช่ครับ เป็นหนังสือที่เอ่อเรียกว่ากลั่นมาจากประสบการณ์จริงเลยนะ มีทั้งบทสัมภาษณ์ การสังเกตพฤติกรรมคนจริง ๆ เยอะมาก จุดเด่นก็คือเทคนิคที่มันจับต้องได้นะครับ เอาไปใช้ได้เลย เรื่องการปฏิสัมพันธ์กับคน
ค่ะ ซึ่งวันนี้เราอยากจะขอเอ่อโฟกัสไปที่ส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ของเล่มนี้ คือบทที่เกี่ยวกับการเป็นผู้นำหรือแบบว่าหลักการที่เราจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนอื่นยังไง ไม่ให้เกิดความขัดแย้งไม่ให้เขารู้สึกไม่ดี ซึ่งอันนี้น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนนะคะ ว่าจะเอาไปใช้จริงได้ยังไง โดยเฉพาะในที่ทำงานเนาะ
ครับ เป็นส่วนที่เข้มข้นเลยครับ เพราะมันคือแก่นของการจูงใจคนเลยล่ะ
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากๆเลย คือเรื่องการติ การชี้แนะข้อผิดพลาด อันนี้มันละเอียดอ่อนมากเลย ทำยังไงดีคะ ถึงจะไม่ให้เสียความรู้สึกกัน
ครับ คาร์เนกีเน้นย้ำมาก ๆ เลยนะครับว่าต้องเริ่มด้วยคำชม หรือความซาบซึ้งอย่างจริงใจก่อนเสมอ เหมือนเป็นการปูทางก่อนนะครับ เปิดใจเขาก่อน อย่างกรณีที่ลินคอล์นเขียนจดหมายถึงนายพลฮุกเกอร์เอ่อแม้จะมีเรื่องต้องตำหนิ แต่ก็เริ่มด้วยการชมความสามารถเขาก่อน
อ๋อ ค่ะค่ะ เหมือนสร้างบรรยากาศบวกๆ ก่อนจะเข้าเรื่องสำคัญเนาะ แล้วก็มีอีกวิธีที่น่าสนใจคือการพูดถึงความผิดพลาดของตัวเองก่อน อันนี้มันช่วยยังไงคะ
อ๋อ อันนี้ดีมากครับ หลักการคือมันช่วยลดการตั้งการ์ดหรือการป้องกันตัวของผู้ฟังนะครับ พอเรายอมรับว่า เออ เราเองก็เคยพลาดนะ เราก็มีข้อบกพร่องเหมือนกัน มันทำให้การชี้แนะของเราดูเหมือนเป็นการช่วยเหลือ ไม่ใช่การตำหนิ หรือการโจมตี อย่างตัวอย่างที่คาร์เนกีเล่าเรื่องแนะนำเลขา หรือตอนพ่อคุยกับลูกเรื่องบุหรี่นะครับ การที่เราเปิดเรื่องเราก่อนเนี่ย มันทำให้กำแพงมันลดลงจริง ๆ ครับ
ฟังดู make sense มากเลยค่ะ แล้วเรื่องเทคนิคการใช้คำพูดล่ะคะ ที่ว่าเลี่ยงคำว่าแต่แล้วใช้และแทน อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับครับ อันนี้เป็นการปรับเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่ว่าส่งผลต่อความรู้สึกเยอะมาก คือคำว่าแต่เนี่ย มันเหมือนไปลบล้างคำชมที่พูดมาก่อนหน้านั้นหมดเลย คนฟังจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ที่ชมมาตอนแรกนี่จริงใจหรือเปล่า หรือแค่พูดปูทางมาเพื่อจะตีนี่นา แต่พอเราเปลี่ยนเป็นและ อย่างตัวอย่างเรื่องเกรดของจอห์นนี่ที่ว่าเราภูมิใจนะที่เกรดลูกดีขึ้น และถ้าพยายามต่ออีกหน่อยเกรดวิชาคณิตก็จะดีขึ้นตามไปด้วยแน่ๆ มันให้ความรู้สึกว่าเออคำชมนั้นจริงนะ แล้วสิ่งที่ตามมาคือการต่อยอดไม่ใช่การหักล้าง
อืมหือเห็นภาพชัดเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกอย่างคือการใช้คำถามแทนคำสั่งตรงๆ อย่างที่โอเว่น ดี เอ็ม ชอบทำ มันช่วยกระตุ้นให้คนอื่นได้คิด แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเจ้าของไอเดียหรือวิธีการแก้ปัญหานั้นๆ มากขึ้นด้วยครับ
ค่ะ แล้วอีกประเด็นที่เด่นมาก ๆ ในเล่มนี้เลยคือการรักษาหน้าหรือ saving face โดยเฉพาะในวัฒนธรรมบ้านเราเรื่องนี้สำคัญจริง ๆ นะคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ คาร์เนกี้มองว่าการไปทำลายหน้าตาคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย มีแต่จะทำลายขวัญกำลังใจทำลายความสัมพันธ์ที่ดี แต่ในทางกลับกัน การช่วยรักษาหน้าเขาไว้ แม้ในสถานการณ์ที่มันมีข้อผิดพลาด หรือต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะช่วยให้เขายังรู้สึกมีคุณค่า แล้วก็ยังทำงานให้เราต่อไปได้ดี ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ กรณี จี อี ย้ายสไตน์เมตส์อัจฉริยะที่ไม่เก่งบริหารนะครับ เขาก็ตั้งตำแหน่งใหม่ให้ดูดี ให้เกียรติ เป็นวิศวกรที่ปรึกษา แทนที่จะไปบอกว่าคุณทำงานบริหารได้เรื่อง
อ๋อ ค่ะค่ะ ฉลาดมากเลย
ใช่ครับ หรือกรณีหัวหน้าที่ช่วยรักษาหน้าแอนนามาโซเน่หลังจากเธอทำโปรเจกต์ใหญ่พลาดไป เทียบกับอีกเคสหนึ่งที่รองประธานไปต่อว่าหัวหน้างานอย่างรุนแรงต่อหน้าคนอื่น อันนั้นคือเสียขวัญ เสียความสัมพันธ์ไปเลย ผลลัพธ์ต่างกันลิบลับครับ
โห เป็นการจัดการที่แบบว่าละเอียดอ่อนแล้วก็ฉลาดจริง ๆ ค่ะ นอกจากเรื่องติชมรักษาหน้าแล้วการกระตุ้นให้คนอื่นอยากทำในสิ่งที่เราต้องการนี่ก็เป็นศิลปะอีกอย่างเลย คาเนกี้มีเคล็ดลับอะไรแนะนำบ้างคะตรงนี้
มีหลายข้อเลยครับ เช่นเอ่อการชื่นชมอย่างจริงใจนะครับ ในทุกๆความก้าวหน้าเลยแม้จะเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม พอคนเรารู้สึกดี ได้รับคำชม เขาก็อยากจะทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีก เหมือนกรณีทันตแพทย์ชมแม่บ้านเรื่องถ้วยบ้วนปากที่สะอาดขึ้นนิดหน่อย หรือผู้จัดการที่ชมพนักงานร้าน printing ในรายละเอียดงานเล็ก ๆ ที่เขาทำได้ดี อีกเทคนิคก็คือทำให้ความผิดพลาดมันดูเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ง่าย ไม่ใช่เรื่องใหญ่คอขาดบาดตาย แล้วก็การสร้างชื่อเสียงที่ดีให้คนอื่นนะครับทำให้เขารู้สึกว่า เออ มีคนมองว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะ เขาต้องพยายามรักษามาตรฐานนั้นไว้
อ๋อ เหมือนให้กำลังใจ แล้วก็สร้างความคาดหวังเชิงบวกไปในตัวนะคะ
ถูกต้องครับ รวมถึงการทำให้เรื่องยากๆ มันดูง่ายขึ้น อย่างครูสอนเต้นรำที่ชมว่าผู้เรียนมีจังหวะดีอยู่แล้วนะ มันก็ทำให้มีกำลังใจสู้ต่อใช่ไหมครับ หรือการให้ตำแหน่งเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้เขารู้สึกสำคัญ อย่างคุณนายเจนที่ตั้งเด็กหัวโจกเป็นนักสืบ ให้คอยไล่เด็กคนอื่นในสนามหญ้า
อันนี้น่ารักดีค่ะ
ครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือ ต้องแสดงให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับตัวเขาเองยังไง เช่น บอกพนักงานว่า ถ้าทำความสะอาดห้องเก็บของเสร็จเร็ว พรุ่งนี้จะได้โชว์ลูกค้าอย่างภูมิใจนะ อะไรแบบนี้
ฟังดูเหมือนหลักการทั้งหมดนี้ มันวนอยู่กับการเข้าใจธรรมชาติลึกๆของคนเราเลยนะคะ ความต้องการเป็นคนสำคัญ ความรู้สึกไวต่อคำติชม การตอบสนองต่อคำชมเชย
ใช่เลยครับ หัวใจหลักมันอยู่ตรงนั้นเลย คือการมองจากมุมของอีกฝ่าย พยายามเข้าใจความต้องการ ความรู้สึกของเขา เห็นนุกเห็นใจเขา แล้วก็ปฏิบัติต่อเขาในแบบที่เราอยากให้คนอื่นปฏิบัติต่อเรานั่นแหละครับ คาเนกีย้ำเสมอว่า นี่ไม่ใช่การแสแสร้ง หรือการใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไรนะ แต่เป็นการแสดงความเข้าใจ การให้เกียรติ และความจริงใจ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น แล้วก็ความร่วมมือที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเองครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ลองคิดเล่น ๆ ดูไหมคะ ว่าถ้าเราลองหยิบหลักการแค่ข้อเดียว จากที่เราคุยกันวันนี้ ไปลองใช้กับสถานการณ์ที่อาจจะท้าทาย หรือการคุยกับใครสักคนในสัปดาห์นี้ดู ไม่แน่ว่าผลลัพธ์ที่ได้ อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ
ขอบคุณที่ฟัง ฟังแล้ว get hear and get it ถ้าคุณรู้สึกว่า get อะไรบางอย่างจากตอนนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งและกด subscribe ช่องเราไว้ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดที่ฟังแล้วเข้าใจง่าย ใช้ได้จริง เจอกันใหม่ตอนหน้า ฟังแล้ว get